ใครสนใจก็ติดต่อมาเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะเขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกาจ้ามื้อนี้เฮามาหาซื้อดินจ้ากับกระถางกระถางปลูกต้นไม้ไปไปเพาะอ่าหากหน่อไม้เนาะจ้าว่าสิเพาะลองเพาะขายเนาะจ้าเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้า ธุรกิจใหม่จ้า เพาะหากหน่อไม้ขายเนาะจ้าเนาะมามาไปนำกันจ้า
ตัดหน่อไม้เนาะค่ะเนาะตัดหางหน่อไม้ค่ะสิเอาไปปลูกเนาะจ้ะเอามาเพาะพันธุ์นะจ๊ะเนาะเอามาเพาะพันธุ์ลองปลูกเบิ่งนะจ๊ะว่ามันสิขึ้นบ่ขึ้นแน่นอนจ้ะแต่ว่าเอามาเพาะพันธุ์ไว้ไว้ขายนะจ๊ะขายเนาะมาเฮ็ดไว้ขายเนาะจ๊ะเนาะค่ะมีคนมาซื้อก็ขายนะจ๊ะสิเพาะพันธุ์จะเอาใส่ขี้ดินแล้วก็ใส่ถุงอะค่ะแล้วก็เอานี้ลงไปในในดินเนาะจ้ะเดี๋ยวเรามาตัดจ้ะมาเบิ่งกันเลยจ้ะว่าสิเฮ็ดครั้งแรกคือกันจ้ะเนาะลองลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
ซับให้มันเป็นท่อนจังซี่เนาะค่ะเนาะซับ ซับให้มันเป็นท่อนจังซี่ <laughs> ซับให้มันเป็นท่อนจังซี่จ้ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะมือใหม่เด้อจ้ามือใหม่เด้อผู้ใดมีความรู้ก็
แล้วเนาะนี่ค่ะ
เม่นมาได้เด้อจ้า
ตัดแล้วเนาะจ้ะตัดแล้วเราก็สิมาใส่ถุงสิค่ะเพราะว่าเราไปหาซื้อไปหาซื้อกระถางหน่อยบ่มีแล้วจ้ะเราก็เลยเอาลองลองประยุกต์เอาถุงมาใส่นะจ้ะถุงแบบนี้ค่ะใส่ถุงเนาะแล้วก็สิเอาดินใส่จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเด้อจ้ะเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะเบิ่งกันเลยจ้าเดี๋ยวรอเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
นี่จ้าเขาตัดแล้วนะจ้ะตัดแล้วเขาก็มาใส่ถุงเนาะค่ะเขาไปหากระถางมันจ้ะกระถางมาบ่มีกระถางนะจ้ะเขาก็เลยมาแปะเอาใส่ถุงค่ะใส่ถุงเนาะใส่ถุงแล้วเขาก็สิเอาดินใส่ค่ะเอาดินใส่นะจ้ะนี่ค่ะเอาดินใส่นะจ้ะเนาะนี่จ้าเขาใส่ถุงเลยเนาะค่ะเนาะเขาใส่ถุงแล้วเขาก็มาจ่อค่ะจ่อจ่อให้มันน้ำมันระบายออกเวลาเขาหดน้ำนะจ๊ะเนาะก็เป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะแล้วแล้วจ้ะแล้วหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ
เฮ็ดแล้วแล้วเด้อจ้าเนาะแล้วแล้วจ้านี่เขาตัดแล้วเขาก็มาใส่ถุงค่ะใส่ถุงแล้วก็นี่ค่ะใส่ถุงแล้วก็เอาดินใส่เนาะเอาดินใส่จ้ะเดี๋ยวมารอเบิ่งตอนมันงอกนะคะบ่โดนจ้ะบ่โดนเนาะผู้ใดสนใจกะเม่นมาได้เด้อแอดมาได้เด้อจ้าลองมือใหม่เนาะจ้ะเนาะมือใหม่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะจ้าแต่ว่างอกแน่นอนค่ะฟังฟังฟังลงดินเลยก็งอกเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องมาเพาะจังซี่เนาะอันนี้มาเพาะลองเบิ่งเนาะจ้ะใครสนใจก็ติดต่อมาเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เขาพอไว้ค่ะขายค่ะเขามีคนซื้อก็ขายเนาะจ้ะเนาะ <laughs> วิถีเมียเมียฝรั่งจ้ะวิถีเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะผู้ใดต้องการก็สนใจก็แอดมาเด้อส่งข้อความมาเม่นมาเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันงอกกันจ้ะเนาะอีกบ่โดนค่ะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันงอกนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกานำด้วยจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ